ภูเก็ตต้องการนักท่องเที่ยวต่างชาติ พึ่งพาแค่คนในประเทศยังช่วยอะไรไม่ได้ อันนี้คือไม่ได้ตรงหัวข้อนะครับ <laughs> แต่ว่าหัวข้อนี้ก็คือสื่อให้เห็นว่าถ้าภูเก็ตยังต้องการนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ภูเก็ตต้องพัฒนาอะไรให้มากกว่านี้ แล้วก็ช่วงนี้เราก็พยายามเน้นให้คนในประเทศไปเที่ยวที่ภูเก็ตเนี่ย สุดท้ายแล้วก็ยังช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าข่าวที่เราพูดวันก่อนเนี่ย คือโปรโมชั่นเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย สุดท้ายแล้วผ่านมาเกือบจะสี่เดือน ก็ใช้เงินไปแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเอง แล้วรัฐบาลจากเดิมก็นะ เล่นท่าว่าจะมีโปรโมชั่นเนี้ยแค่สุดแค่เดือนกันยาสุดท้ายต่อไปต่อมาจะต่อไปจนถึงมกราปีหน้าเลย หรือเผลอๆอาจจะต่อไปอีกถ้าเงินยังเหลือ คือเขาจะต้องใช้เงินให้หมดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ก็คือสรุปว่าคนในประเทศไม่ยอมมาเที่ยวภูเก็ต ถ้าจะมาก็แค่เทศกาลที่รัฐบาลบังคับให้มีวันหยุดเท่านั้นเอง แล้วก็จากที่ GoNoGuide เคยไปมาเนี่ย ระบบขนส่งในภูเก็ตเนี่ยเรียกได้ว่าคือคือเอาเป็นว่าไม่ใช่เฉพาะภูเก็ตหรอกทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ คือคนไทยไปไหนก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์ คือถ้าไม่มีรถก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์ ต้องเป็นยอดนักขับ ทุกคนจะต้องมีส่วนตัว คือจริงๆมันก็สะดวกดีด้วย ถ้ามีไว้ของตัวเอง แต่ว่าถ้าเราไปดูประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย คือเขามีระบบขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุม คือแทบจะทุกเมืองอ่ะที่อ๊อฟเคยไปอ่ะ คือเขามีรถเมล์หมด หมายถึงว่าไม่ใช่รถเมล์สองแถวแบบบ้านเรานะ คือรถเป็นรถบัสอย่างดีเลยอ่ะ คือมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ ส่วนที่ว่ามีแล้วคนจะขึ้นหรือเปล่านั่นมันอีกเรื่องนึง คือรัฐบาลคุณควรจะต้องเตรียมให้เขาเอาไว้ ต้องเป็นบริการสำหรับท้องถิ่น จะขาดทุนหรืออะไรช่างมัน ก็คือเรามีแล้ว ทั้งหมดนี้เพื่อลดการใช้รถยนต์ เพราะว่ารถยนต์เนี่ยมันสร้างมลภาวะ สร้างมลภาวะให้กับโลกนี้อย่างมาก ต่อให้ไม่ได้สร้างมลภาวะนะ อีกหน่อยเป็นรถไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ตาม มันก็ยังทำให้รถติดได้ คือมันเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่สำหรับคนน่ะ คือกลายเป็นว่าเรียนเด็กเรียนจบก็ต้องอยากมีรถของตัวเองก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินกันใช่ไหม เพราะว่าประเทศเราไม่ได้มี อาจจะเป็นเพราะประเทศเราผลิตรถยนต์เองก็เลยอยากจะให้คนในประเทศซื้อรถยนต์เยอะๆละมั้ง <laughs> ก็คือเราต้องเป็นหนี้เป็นสินเยอะ เพราะว่าเราจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กลับมาที่หัวข้อนี้ เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะ ก็คือเป็นความพยายามที่จะผลักดันภูเก็ตเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่คิดว่าการท่องเที่ยวยังสามารถฟื้นฟูได้ วงเล็บอีกสิบปี เอ้ย ไม่ใช่ วงเล็บ <laughs> อีกนาน อันนี้พูดเอง จากภาพนี้ก็คือชายหาดป่าตองเนี่ย แทบจะเป็นชายหาดร้างไปแล้ว ถ้าเห็นว่าภาพมีนักท่องเที่ยวเนี่ยก็คือเฉพาะวันหยุดเป็นนักท่องเที่ยวในประเทศ แต่พอพ้นจากวันหยุดปุ๊บก็ร้างอีกเหมือนเดิม คือต้องยอมรับว่าเดินทางไปยากอ่ะ เพราะว่าต่อให้นั่งเครื่องบินมาเนี่ยนะ ที่เราเคยไปก็คือลงสนามบินปุ๊บ นั่งรถเข้าเมืองอ่ะ ต่อให้เป็น Airport Bus เนี่ย ยังอีกตั้งเกือบชั่วโมงกว่าจะเข้าไปถึงในเมือง ฉะนั้นแล้วมันก็ยังยากอยู่ดี เขาก็ต้องพัฒนาอะไรมันมากกว่านี้ ถ้าให้ออฟคิดนะก็คือพัฒนาไอ้นี่เลย รถรางเลย จากสนามบินเข้าเมืองไปเลยจบ ออฟจำได้ว่า Airport Bus เนี่ยมันมีสองเส้นทางใช่ไหมเส้นทางแรกก็ของรัฐบาลเองซึ่งก็ถูกๆหน่อยแต่ก็ร้อยหนึ่งอยู่ดีนะขนาดถูกแล้วนะอีกอันนึงของอะไรสักอย่าง Rabbit อะไรสักอย่างเนี่ยนะซึ่งต้องไปเติมเงินเขาแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ว่าเพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่คือรอบรถมันก็น้อยด้วยอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยควรต้องพัฒนาซึ่งในประโยคเนี้ยก็บอกว่าเออตอนเนี้ยเป็นเพราะผลจากโควิดนะแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสนะที่จะทำให้เราเนี่ยเนี่ย golden opportunity ที่จะได้พัฒนาไอ้ infrastructure คือโครงสร้างพื้นฐานอะไรเนี่ยนะของภูเก็ตเนี่ยนะพูดโดยนายกเหรอเปล่าพูดโดยรัฐมนตรีต่างประเทศ เอ้ามันเกี่ยวอะไรกับรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วตอนนี้คือเป็นโอกาสจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแต่วงเล็บว่ากว่าจะอนุมัติอ้อไม่ใช่สิกว่าจะทะเลาะกันเสร็จกว่าจะอนุมัติงบประมาณกว่าจะเริ่มสร้างกว่าจะอะไรครับอีกสิบปี มันจะทันกินไหมจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเริ่มสร้างตั้งแต่นี้เลยตั้งแต่เราเพิ่งเปิดในประเทศใหม่ๆเลยเนี่ยสร้างไปเลยรอคนต่างชาติเขากลับเข้ามาปุ๊บก็โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยเดินทางได้เลย คืออันเนี้ยเขาคุยกันกับพวกทูตจากสารพัดประเทศทั้งแถบเอเชียแล้วก็แถบยุโรปเนี่ยนะว่าภูเก็ตเนี่ยวางเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นศูนย์กลางธุรกิจระดับโลกเลยหลังจากการระบาดโอ้โหเขาเคยพูดข่าวอื่นไปจะเน้นแต่นักท่องเที่ยวคุณภาพนักท่องเที่ยวจ่ายหนักไม่ใช่หรือเป็นศูนย์กลางระดับโลกแบบไหนอ่ะ เพราะว่าถ้าศูนย์กลางระดับโลกในความคิดของออฟเนี่ยนะการเดินทางมันจะต้องสะดวกสบายอันนี้การเดินทางครับยังเป็นรถกระป๋องอยู่เลยพอรู้สึกเขาจะเรียกว่ารถโพท่องหรืออะไรเนี่ยที่เหมือนเอารถบรรทุกมาทำเนี่ยนะถ้าการเดินทางยังเป็นแบบนั้นอยู่เนี่ยระดับโลกของคุณคือเป็นแบบไหนอ่ะอันนี้คือเขาคุยกับพวกทูตนะพวกทูตไม่รู้ว่าได้ไปดูพื้นที่บ้างหรือเปล่านะเขาอาจจะแบบจากสนามบินก็นั่งรถส่วนตัวกันมาเลยแล้วก็ไม่ได้ดูข้างทางเลยว่าอันนี้แบบนี้เหรอจะเป็นศูนย์กลางระดับโลกคือถ้าเกิดเขาจะทำจริงเนี่ยอันเนี้ยเห็นด้วยเห็นด้วยก็คือเรามีตัวอย่างมากมายอ่ะต่างประเทศใช่ไหมฮาวายหรือว่าประเทศที่เป็นชายหาดหมายถึงว่าพื้นที่ที่เป็นชายหาดเนี่ยอย่างแคลิฟอร์เนียของอเมริกาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราพัฒนาตรงนั้นได้เนี่ยก็จะดีอย่างมากจริงๆไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลอ่ะดูปีนังก็ได้เพราะว่าเราเคยไปเที่ยวปีนังเนี่ยนะเรายังรู้สึกว่าเออดีนะปีนังไปอยู่กับมาเลเซียนะ <laughs> ถ้ายังอยู่กับไทยอยู่นะสงสัยก็เป็นเกาะชาวบ้านธรรมดานะเพราะว่าใครไปปีนังที่มาเลเซียเนี่ยระหว่างทางจากสนามบินเข้าไปในเมืองจะเห็นการพัฒนาอย่างมากเลยซึ่งแตกต่างกับที่ภูเก็ตที่เราเพิ่งจะไปมาปีก่อนว่าระหว่างสนามบินไปเข้าไปในเมืองเนี่ยก็ยังดูธรรมดาธรรมดาเลยแต่เราสามารถเอ่อปีก่อนๆกลับมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเราได้ถึงสิบกว่าล้านคนเนี่ยนั่นมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อย่างมาก เรียกได้ว่าเราโชคดีอย่างมากขนาดเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะใช่ไหมที่อ๊อฟบอกว่าการเดินทางภายในจังหวัดเองคนก็ต้องมีรถขับใช่ไหมหรือรถสาธารณะก็มีก็จริงแต่มันเป็นแค่เอารถบรรทุกเก่าๆมาดัดแปลงอ่ะเป็นรถโพท่องเฉยๆอ่ะทูตหลายๆประเทศเขาก็ให้ความเห็นว่าภูเก็ตเนี่ยมีศักยภาพนะที่จะเป็นศูนย์กลางระดับโลกได้เราหวังว่าเขาจะทำจริงในอนาคตนะวงเล็บจะเป็นแค่ คำคุยหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกนะประเทศของเรากว่าจะทำอะไรแต่ละทีก็ทะเลาะกันก่อนเสร็จแล้วก็นู่นนั่นนี่อีกนานกว่าจะได้เริ่มขนาดสนามบินสุวรรณภูมิกว่าจะสร้างเสร็จใช้เวลาตั้งหลายสิบปีครับอันนี้คือภาพของภูเก็ตที่กลายเป็นเมืองร้างไปแล้วในตอนนี้พี่บอกว่าเมืองร้างเมื่อกี้ใช่ไหมพอตอนประมาณสักเดือนกันยาที่มีข่าว Special Tourist Visa นะแล้วจะให้มาลงภูเก็ตนู่นนั่นนี่นะสุดท้ายก็คือคุยโวซะยกใหญ่เดือนตุลาเข้ามาได้จริงแค่ไม่กี่ร้อยคนเพราะว่าพอต้นเดือนปุ๊บกลุ่มแรกทำท่าจะมาแล้วจริงๆตอนแรกบอกว่ามา หนึ่งพันสองร้อย คนใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นว่าอ่ะมาอ้างว่าคนในจังหวัดภูเก็ตไม่เห็นด้วยสุดท้ายก็เลยต้องไปรอเขาผ่านเทศกาลของเขาก่อนแล้วก็กว่านักท่องเที่ยวจะมาได้จริงวงเล็บแค่สามร้อยคนก็คือตอนปลายเดือนแล้ว ฉะนั้นสามร้อยคนแถมจะมากักตัวในโรงแรมหรูอีกเขาคงจะมาเดินแถบนี้หรอกนะ นักท่องเที่ยวที่จ่ายแพงเป็นแสนเขาคงไม่มาเดินแถบนี้หรอกเขาคงจะอยู่แต่โรงแรมหรูของเขาใช่ไหมแล้วก็มีทัวร์มารับไปล่องเรือตามเกาะต่างๆคงไม่มาเดินในชาวบ้านแน่ๆ อ่าแล้วก็ตรงนี้คือคนท้องถิ่นก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยจัดการพวกมาเฟียซึ่งเป็นปัญหาของประเทศเออเอาว่ามาเฟียนี่ด้วยหรือเปล่าปัญหาเพราะว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีแม้แต่เชียงใหม่เองก็เถอะมีแต่รถสองแถวทำไมอ่ะจังหวัดท่องเที่ยวระดับโลกทำไมถึงไม่มีรถบัสเออมันมีมันมีเชียงใหม่มีแต่ว่ามันยังไม่ได้ครอบคลุมมากแล้วก็คือถ้าเกิดเที่ยวแค่ในตัวเมืองอ่ะโอเคยังพอมียังดียังดีที่ยังมีรถบัสเพิ่มขึ้นมาในช่วงปีหลังๆแต่ว่า การจะไปไกลๆที่โดยที่ไม่มีรถขับนั้นก็ยังยากแล้วก็ต้องเหมารถสองแถวอยู่ดี ซึ่งตรงนี้มันไม่ถูกต้องก็คือมันเป็นเพราะมาเฟียหรือเปล่าแล้วก็ประเทศของเรามีเนินเขาต่างๆเยอะแยะถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาสร้างโรปเวย์ไปแล้ว เอ่อกระเช้าที่แบบว่าเราก็แค่ขึ้นกระเช้าเอ่อหรือขึ้น cable car ก็ได้รถไฟขึ้นเขาใช่ไหมก็ไปถึงได้ง่ายๆเลยแต่นี่คือถ้าไม่ใช่ขับรถเองซึ่งต้องมี skill ในการขับรถขั้นสุดยอด แล้วก็ต้องเหมารถสองแถวขึ้นไปกว่าจะขึ้นไปถึงนะครับอ้วกแล้วอ้วกอีกอ้วกแล้วอ้วกอีกทำไมเราไม่เป็นแบบว่าเออขึ้นกระเช้าไปแป๊บเดียวถึงอะไรเงี้ยเรากลัวแบบว่าคนท้องถิ่นเขาจะไม่มีงานทำหรือคืออยากให้เขาขับรถอย่างเดียวไปจนแก่หรือยังไงออฟคิดว่าเขาสามารถทำอย่างอื่นได้นะ ก็ตามข่าวนี้คือรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเขาก็เชิญทูตจากประเทศต่างๆอย่างที่บอกเนี่ยมาสัมผัสภูเก็ตวงเล็บที่กำลังร้างอยู่ในช่วงนี้นะเพื่อให้ทูตต่างๆเนี่ยเขาให้ความเห็นในการพัฒนาเกาะภูเก็ตวงเล็บว่าขอให้ทำจริงนะเพราะว่าอยู่มาหกปีแล้วอ่ะ ภูเก็ตก็ยังเป็นภูเก็ตอยู่เหมือนเดิมนะแล้วคิดจะมาเปลี่ยนเอาตอนนี้หรือ ก็ทูตต่างๆเขาให้ความเห็นว่าควรจะพัฒนาระบบขนส่งในภูเก็ตอย่างที่บอกอ่ะควรจะมีอย่างน้อยก็รถรางคือจะมาสร้างรถไฟฟ้าคงยากอ่ะ ถ้าเป็นรถรางอ่ะโอเคแต่ว่าหวังว่าจะไม่อย่างที่บอกอ่ะทะเลาะกันก่อนแล้วก็ค่อยอนุมัติงบแล้วก็เริ่มสร้างแล้วก็ทะเลาะกันต่อแล้วก็นู่นนั่นนี่ผลประโยชน์ไม่ลงตัวอีกสิบปีถึงได้สร้างอะไรเงี้ยคงไม่เป็นอย่างนั้นนะคงอยากให้รีบสร้างนะเพราะทูตเขาก็บอกแล้วอ่ะว่าควรจะมีระบบขนส่งพื้นฐาน แล้วก็สามารถให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นศูนย์อบรมสำหรับธุรกิจได้ ก็ทูตเขา <laughs> อันนี้เขาพูดเอง <laughs> ทูตเขาอาจจะคิดอยู่ในใจว่าก็ได้บอกว่าทำให้เหมือนประเทศฉันสิอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อแต่ทูตเนี่ยมีทั้งทูตออสเตรียเนปาลอืม เนเธอร์แลนด์เกาหลีใต้รัสเซียเม็กซิโกอืม สวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ออสเตรเลีย ยู เค บราซิลและลักเซมเบิร์ก แล้วก็มาถึงย่อหน้าที่เราไม่ชอบอย่างมากเลยเพราะว่าออฟก็ anti มาตลอดก็เนี่ยที่เป็นหลักฐานไงว่าเขาจะไม่เอาจำนวนแล้วไงเนี่ยก็บอกว่าประเทศของเราเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงจากการพุ่งเป้าไปที่จำนวนนักท่องเที่ยวแต่ว่าจะเน้นที่คุณภาพของพวกเขา ซึ่งมีข่าวอื่นก็เคยพูดเลยว่านักท่องเที่ยวคุณภาพคือยอมอยู่นานจ่ายหนักอันนี้คือคุณภาพนี่คือคุณวัดคุณภาพของคนด้วยด้วยเงินไม่ได้วัดว่าเขาชอบมาเขามาบ่อยเขามาประจำเขาอยู่นานถึงเขาจะไม่ได้จ่ายหนักแต่เขาอยู่นานเขามาบ่อยมากเขารักประเทศไทยมากอะไรอย่างนี้คุณไม่ได้วัดเขาที่ตรงนั้นเขาคุณวัดเขาที่เงินซึ่งอันนี้ไม่ชอบอย่างมากซึ่งทางกระทรวงเนี่ยกำลังทำงานกับพวกเอเจนซี่ต่างๆว่าจะทำยังไงถึงจะออกมาตรการขูดเออออกมาตรการ <laughs> นั่นแหละรองรับนักท่องเที่ยวคุณภาพเหล่านี้ละกัน แล้วก็ประเทศไทยก็คือออก Special Tourist Visa อย่างที่บอกใช่ไหมเพื่อที่จะเอ่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศเสี่ยงโควิดต่ำอย่างเช่นจีนเป็นต้น คือแม้กระทั่งจีนเนี่ยเราก็ไม่เห็นด้วยคือไม่ได้ว่าอะไรคนจีนคือหมายถึงว่าเอ่อคนจีนของเดิมเขาก็เคยเข้าไทยได้โดยที่แค่ขอวีซ่า on arrival แต่ตอนนี้เขาต้องมาขอ Special Tourist Visa ซึ่งกลายเป็นว่าเขาก็ลำบากมากขึ้นแต่เรายังบอกว่าเราจะเอาคนจีนเข้ามาให้ได้เยอะๆแล้วจากการคุยโวนี้ก็คือมีคนจีนเข้ามาได้แค่สองร้อยคนเท่านั้นเองจาก Special Tourist Visa คุณภาพของคุณไงหลักล้านแลกกับหลักร้อยนี่คือคุณภาพเหรอที่อ๊อฟเคยบอกว่าเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวปี สองพันสิบเก้า คือสองล้านล้านบาทฉะนั้นสมมุติว่านักท่องเที่ยวเรารีดเขาจนเขายอมจ่ายคนละหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะเราต้องมีมหาเศรษฐีเข้าประเทศไทยถึงสองล้านคน ถึงจะมีรายได้สองล้านล้านบาทคือแต่ละคนนี้ต้องจ่ายคนละล้านด้วยนะจะไปหามุกให้เขาจ่ายเงินเป็นล้านในทีเดียวคงไม่ได้ฉะนั้นเราก็เลยหามุกให้เขาอยู่นานๆนี่ไงก็คือ Special Tourist Visa เนี่ยก็จะทำให้คนแบบอยู่ในประเทศไทยได้นานๆฉะนั้นถ้าเขาอยู่นานๆเขาจะจ่ายเงินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงล้านนึงไงอะไรอย่างนี้อันนี้คิดเอง แต่สุดท้ายแล้วจากสองร้อยคนนั้นก็มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองที่สุดท้ายก็ได้มาประเทศไทย <laughs> เพราะว่าในประเทศจีนเองเขาก็มีการปิดกั้นมีอะไรเนี่ย Domestic Tourism Campaign ในประเทศของจีนเอง แล้วก็แน่นอนว่าการเล่นท่าขนาดนี้สุดท้ายก็คือไม่ได้เป็นไปตามที่คิดฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันยังอยู่ห่างไกลจากเป้าหมายของเขามากคือเหมือนคนนั่งเทียนคิดอะว่าอยู่ดีๆอยากจะได้ลูกค้าแบบจำนวนน้อยๆจ่ายแพงๆแต่เอาเข้าจริงทำไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องปรับเป้า แต่แค่ว่าระหว่างกว่าจะปรับเป้าเนี่ยเราก็จะเห็นความอะไรต่างๆแบบนี้แหละคือมันจะเริ่มต้นจากการที่ออกแนวคิดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ออกมา อย่างเช่นที่บอกเมื่อกี้ว่าจะเอาแต่รวยๆใช่ไหมสุดท้ายไม่ได้ผลปุ๊บก็อ่ะไปหาเราจะทำยังไงเนี่ยตามตรงเนี้ยเราจะออกแพ็กเกจใหม่ๆ คือต้องไปคิดแพ็กเกจนะของเดิมไม่ต้องมีแพ็กเกจอะไรเขาก็มาอยู่แล้วนะคือเขามาโดยที่เราไม่ได้มีแพ็กเกจอ่ะแต่ตอนนี้เราจะไปคิดแพ็กเกจเพื่อให้กลายเป็นว่าคือของเดิมเราโชคดีที่เขามาเยอะโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ตอนนี้เราคิดจะทำคือทำคือทำอะไรให้เขาจ่ายแพงๆเอาเฉพาะคนมีคุณภาพก็คือไม่ได้ผลปุ๊บก็จะคิดแพ็กเกจพอคิดแพ็กเกจไม่ตอบรับปุ๊บก็จะไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเราหวังว่าจะได้นักท่องเที่ยวมากขึ้นจากกลุ่มสแกนดิเนเวียอ่ะจีนมาน้อยแล้วอ่ะสแกนดิเนเวียเพิ่ม ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมไปอะไรกับกลุ่มสแกนดิเนเวียจังอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่อยู่สแกนดิเนเวียเนี่ยเขาก็จ่ายภาษีเยอะใช่ไหมแล้วเขาก็เลยได้สวัสดิการเยอะเราก็เลยหวังจะได้จากสวัสดิการตรงนั้นแหละคนได้สวัสดิการเยอะก็เลยจะได้มาอยู่นานๆในประเทศไทยหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ อ๋อแต่เขาก็อ้างว่าโฟกัสกลุ่มนี้เพราะว่ามีการติดเชื้อต่ำ ซึ่งจากตรงนี้คือปีที่แล้วทั้งประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวสี่สิบล้านแล้วตอนนี้เราจะเอาคุณภาพจะเหลือได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าสี่ล้านจะถึงไหมจากที่เคยได้สี่สิบล้านก็คือมาจากคนจีนสักสิบล้านคนแล้วภูเก็ตเคยได้นักท่องเที่ยวถึงสิบห้าล้านคนเลยนะสิบห้าล้านนี่คือต่างชาติประมาณสิบกว่าล้านแล้วก็คนไทยอีกสัก สองสาม ล้านแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็คือการสัมภาษณ์ของคนที่เปิดร้านค้าที่อยู่ในภูเก็ตนั่นแหละก็บอกว่าโอเคมาตรการของรัฐบาลที่เน้นโปรโมทการท่องเที่ยวคนในประเทศเนี่ยก็ช่วยให้เขาเนี่ยยังคงพอจะเปิดร้านต่อได้บ้างแต่ว่าเออมันเป็นนโยบายที่ดีนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถเทียบได้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพราะเคยพูดข่าวหนึ่งไปว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาจ่ายหนักกว่าคนไทยถึงสี่เท่าหมายความว่าจำนวนเขาก็เยอะกว่าด้วยใช่ไหมภูเก็ตเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณสิบกว่าล้านคนไทยแค่ สองสาม ล้านแถมนักท่องเที่ยวต่างชาติยังจ่ายหนักกว่ากันถึงสี่เท่าฉะนั้นรายได้จากการท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยปีสองพันสิบเก้าเนี่ย สี่แสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยมาจากต่างชาติ สี่แสน ล้านเลย จากคนไทยแค่ สี่หมื่น ล้านฉะนั้นต่อให้เราโหมคนไทยยังไงซึ่งเขาไม่มีอารมณ์จะเที่ยวแล้วก็เขาก็มีรายได้น้อยลงด้วยเนี่ยต่อให้เขามาเที่ยวกันเต็มแม็กเหมือนเดิมเนี่ยยังเทียบกับของเดิมไม่ได้นะครับ อ่าตอนนี้ก็คือข่าวของการเปิดประเทศแบบ slow motion ที่เรานำมาฝากกันเขามีความคิดเหมือนเดิมอยู่ที่จะเอาแต่นักท่องเที่ยวคุณภาพคือคุณภาพของเขาก็คืออยู่นานตังเยอะซึ่งเราไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะทำสำเร็จแล้วเขาก็จะทำเหมือนกับแคมเปญให้คนในประเทศมาเที่ยวใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายไม่ได้ผลเขาก็จะพยายามงัดมุกจนกระทั่งไม่รู้จะงัดยังไงเราก็จะเปิดหมดเลยเราเชื่อแบบนั้นนะนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ